ลมหอบใบไม้ให้ปลิวไหวในยามสายของหมู่บ้านเล็กๆริมแนวเขา พระอานนท์พระหนุ่มวัยสามสิบต้นๆในจีวรเก่าแต่สะอาด เดินเท้าเปล่าลัดเลาะมาตามทางดินแดงที่ทอดยาวเข้าสู่เขตป่าด้านหลังหมู่บ้าน แววตาท่านสงบนิ่งสายตาไม่วอกแวก แม้จะมีเสียงชาวบ้านตามมาทักท้วงด้วยความหวังดี หลวงพี่อย่าเข้าไปเลยนะป่านั้นมันไม่ใช่ป่าธรรมดา หญิงชราคนหนึ่งพนมมือแน่นน้ำเสียงสั่นเครือ เขาเรียกกันว่าป่าไม่มีชื่อ เพราะไม่มีใครกล้าขานชื่อมัน คนที่เข้าไปไม่มีใครเหมือนเดิมสักคน บางคนกลับมาแล้วพูดจาเพ้อเจ้อบางคนไม่กลับมาเลย พระอานนท์หยุดยืนมองนางอย่างอ่อนโยนก่อนยิ้มบางๆ ป่ามีหรือไม่มีชื่อก็ไม่สำคัญดอกโยมหากใจเราสงบที่ใดก็เป็นธรรม แต่หลวงพี่ในป่ามันมีเสียงคนเรียกเรียกชื่อเลยนะ ถ้าได้ยินอย่าขานรับเด็ดขาดนะเจ้าคะได้ยินไหม นางเงยหน้าขึ้นมาพูดเสียงเคร่ง ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างจับใจ เขาว่าเสียงนั้นไม่ใช่คนไม่ใช่ผี แต่เป็นสิ่งที่อยากให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมัน พระอานนท์ยิ้มแผ่วไม่ตอบสิ่งใดอีก นอกจากพยักหน้าช้าๆแล้วเดินต่อ เสียงฝีเท้าเงียบหายไปกับสายลม และเสียงกิ่งไม้ที่เสียดสีกันเหมือนกระซิบภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เย็นวันนั้น พระอานนท์มาถึงทางเข้าป่า ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงทึบ แสงอาทิตย์เริ่มมืดครึ้มราวกับจะตกเร็วกว่าปกติ ไม่มีป้ายชื่อไม่มีศาลไม่มีสิ่งใดบ่งบอกว่าป่าแห่งนี้คืออะไร มีเพียงความเงียบที่เงียบจนผิดปกติ ท่านหยิบบาตรขึ้นพาดบ่า มืออีกข้างถือไม้เท้าแล้วก้าวเข้าสู่ป่าเงียบงันนั้น เสียงใบไม้แห้งกรอบใต้เท้ากระซิบบางอย่าง ลมที่ไม่มีทิศพัดผ่านข้างหูดังเหมือนใครแอบเดินตาม กลิ่นอับชื้นคล้ายธูปที่ดับไม่สนิทลอยเอื่อยมาแต่จมูก ท่านหยุดแล้วหันไปมองด้านหลัง ไม่มีใคร มีเพียงเงาต้นไม้โยกไหวช้าๆเหมือนกำลังพยักหน้า คืนนี้ท่านจะปักกลดริมลำธารในป่าแห่งนี้ และรอให้ธรรมะของป่ามาบรรยาย แต่ท่านไม่รู้ว่าป่าไม่มีชื่อไม่ได้มีแต่ธรรมะ มันมีบางสิ่งที่รออยู่ก่อนแล้วค่ำคืนแรกในป่าไม่มีชื่อมาถึงอย่างเงียบเชียบ พระอานนท์ปักกลดไว้ริมลำธารสายเล็ก ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ใบไม้ร่วงโกรนราวกับต้นไม้ตาย ท่านจุดเทียนเล่มเล็กในตะเกียงก่อนเริ่มสวดมนต์ตามปกติ รอบตัวไร้แสงจากไฟฟ้าไร้แม้แต่แสงดาว มีเพียงความมืดอันลึกล้ำและเสียงน้ำไหลเบาๆคล้ายบทสวดกล่อมป่าให้หลับ เวลาผ่านไป ขณะท่านนั่งขัดสมาธิหลับตาเข้าสมาธิ เงียบงันอยู่กลางกลดเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าบนใบไม้แห้งช้าหนักและลาก ไม่ได้ดังมาไกลแต่ใกล้มากใกล้เสียจนเหมือนกำลังเดินรอบกลดของท่าน ท่านไม่ขยับไม่เปิดตา แต่ประสาทสัมผัสทั้งหมดตื่นตัวมันไม่ใช่สัตว์ มันเหมือนคนที่เดินแต่มีเสียงเท้าเดียว เดินไปหยุดเดินไปหยุด และวนอยู่รอบกลดซ้ำแล้วซ้ำเล่าท่านได้ยินชัดเจนทุกก้าว ท่านกำหนดจิตภาวนาพุทโธพุทโธ เสียงฝีเท้าเริ่มช้าลงและหายไปในที่สุด พระอานนท์ไม่ลืมตาจนกระทั่งแสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มส่องลอดผ่านกลีบไม้ เช้าท่านลุกขึ้นยืนกวาดสายตารอบกลดแล้วก้าวออกมา พื้นดินเต็มไปด้วยใบไม้แต่มีสิ่งหนึ่งชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด รอยเท้าข้างเดียว รอยเท้ามนุษย์ชัดเจนเพียงข้างเดียว ฝังอยู่เป็นระยะอย่างแม่นยำ ราวกับมีใครกระโดดเดินหรือมีเพียงขาข้างเดียวจริงๆ มันวนรอบกลดอย่างเป็นวง หนึ่งรอบสองรอบ ท่านนับได้เจ็ดรอบถ้วน และที่น่าขนลุกที่สุด มันหยุดลงตรงหน้ากลดพอดีแปะ รอยสุดท้ายทิ้งไว้ชัดเจนเหมือนมีใครมายืนมองอยู่ตรงหน้าท่านทั้งคืน จากนั้นไม่มีรอยต่อไม่มีรอยถอยหลัง ราวกับมันหายไปในอากาศ พระอานนท์ยืนนิ่ง ท่านไม่รู้สึกกลัวแต่รู้ว่าป่านี้ไม่ได้ว่างเปล่า และคืนนี้ เสียงฝีเท้านั้นอาจจะกลับมาอีกก็ได้ คืนที่สามในป่าเงียบกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆหนา ดวงจันทร์ถูกบดบังจนไม่มีแสงใดเล็ดลอดมาถึงพื้นดิน ลำธารที่เคยส่งเสียงพลิ้วไหลอย่างอ่อนโยน กลับนิ่งเงียบอย่างน่าประหลาดราวกับป่าทั้งผืนกำลังกลั้นหายใจ พระอานนท์นั่งขัดสมาธิใต้กลดเช่นเคย ดวงเทียนเล่มเล็กส่องแสงริบหรี่วูบไหวตามแรงลมเบาๆ มือท่านประนมแนบอกหลับตาเริ่มสวดพระคาถาชินบัญชรตามบทเดิมที่ท่องทุกค่ำคืน ชยสิทธิกรังทะมหาราชา ปริวาเรนะ เสียงท่านสม่ำเสมอสะอาด สงบ แต่หลังจากนั้นไม่ถึงสามบท ก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา เสียงนั้นเบาแผ่วเหมือนเสียงลมผ่านไม้ไผ่ แต่จับจังหวะสอดประสานกับบทสวดของท่านอย่างแม่นยำ พระอานนท์ลืมตาเล็กน้อย แต่รอบตัวไม่มีใคร อภันนะจะอุโพเทวาสัพพเสนหะจะอาคตา อภันนะจะ เสียงซ้อนขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนขึ้น เสียงนั้นแหบต่ำไม่ใช่เสียงของพระ ไม่ใช่เสียงคน และไม่ใช่เสียงที่ควรจะสวดอยู่กลางป่า พระอานนท์พยายามทำใจสงบตั้งจิตภาวนาต่อ แต่ยิ่งสวดต่อเสียงนั้นก็ยิ่งใกล้เหมือนเลื่อนลอยอยู่รอบกลด บางคำท่านพูดพร้อมเสียงนั้น บางคำเสียงนั้นสวดก่อนเหมือนรู้ว่าท่านจะสวดอะไร จู่ๆเทียนก็ดับเงามืดปกคลุมโดยสิ้นเชิง แต่เสียงสวดกลับไม่หยุด ปฏิฆาจะวิราคะจะนิพพานัง เสียงของท่านอานนท์เริ่มสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงสวดต่อ ขณะนั้นเองเสียงอีกเสียงหนึ่ง แทรกขึ้นมาหวือหนึ่ง ใกล้มากใกล้เสียจนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู อนิจจังสุขขัง ทันใดนั้นทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีเสียงไม่มีลมไม่มีแม้แต่เสียงแมลง พระอานนท์ค่อยๆลืมตา แสงจันทร์บางส่วนลอดผ่านเมฆส่องกระทบต้นไม้ ท่านมองออกไปนอกกลด และพบว่าต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าท่าน มีเงาคนกำลังยืนหันหลังให้ ท่าทางนั้นเหมือนกำลังพนมมือสวดมนต์ แต่ไม่มีเสียงและไม่มีเท้า เงานั้นลอยอยู่เล็กน้อยจากพื้นดินก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปกับหมอกที่กำลังลอยต่ำ พระอานนท์ไม่พูดอะไร แต่ท่านรู้ดีว่าตั้งแต่คืนนี้ไป ท่านไม่ได้สวดมนต์อยู่คนเดียวอีกแล้ว ค่ำคืนที่สี่ป่าทั้งผืนยังคงเงียบสงัดดังเดิม แต่สำหรับพระอานนท์ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบอีกต่อไป มันคือความเงียบที่ฟังออกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้าดูอยู่ในนั้น เมื่อท้องฟ้ามืดสนิทท่านหยิบเทียนเล่มเล็กขึ้นจากย่าม วางไว้หน้าพื้นดินที่เกลี่ยเรียบเพื่อทำเป็นที่บูชา ท่านจุดเทียนและเปลวไฟก็ลุกขึ้นอย่างช้าๆ แสงเหลืองนวลสั่นไหวคล้ายกับกำลังหายใจ พระอานนท์ยกมือขึ้นพนมหลับตาสวดบูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงของท่านนิ่งสงบ สม่ำเสมอ แต่ในจังหวะที่ท่านโน้มตัวลงกราบ เงาบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านสายตาไปทางซ้ายมือ เงานั้นเป็นเงาของผู้หญิงผมยาว สยายถึงกลางหลังกำลังยืนอยู่ข้างหลังท่าน แสงจากเปลวเทียนทอดเงานั้นชัดเจนบนพื้นหินขรุขระหน้าองค์พระเล็กๆที่ท่านนำมาด้วย พระอานนท์ขมวดคิ้วท่านนิ่งไม่หันกลับในทันที แต่เงานั้นยังคงอยู่นิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกำลังยกมือไหว้ ท่าน ทั้งที่ท่านยังไม่ได้หันกลับไป และไม่ได้ไหว้กลับ ท่านค่อยๆหันหลังกลับช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีเสียงไม่มีร่าง มีเพียงต้นไม้สูงโปร่งหนึ่งต้น และเงาเงียบๆที่หายไปแล้ว แต่เมื่อท่านก้มกลับมามองเงาบนพื้นอีกครั้ง เงานั้นยังอยู่ยังยืนไหว้อยู่แม้ไม่มีตัวตน เงานั้นสั่นไหวตามเปลวเทียนราวกับมันยังอยู่ตรงนั้น พระอานนท์ไม่ไหว้กลับ ท่านพนมมือหลับตาแน่นกำหนดจิตแน่วแน่ยิ่งกว่าเคย ขอจิตทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายจงปล่อยวาง ขอทุกขเวทนาที่ยังผูกพันจงเบาบาง เมื่อกล่าวจบลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านมาอย่างรุนแรง เปลวเทียนดับลงทันที และเงานั้นหายไป ท่านไม่เปิดตาจนรุ่งเช้า แต่ในความมืดเบื้องหลังตาปิดสนิทของท่าน เงานั้นยังคงยืนอยู่อย่างเงียบเชียบตลอดคืน ลมในป่าไม่มีชื่อพัดแรงอย่างผิดธรรมชาติ อากาศเย็นเฉียบจนไอน้ำลอยจากลมหายใจของพระอานนท์ทั้งที่เป็นปลายฤดูร้อน แม้ท่านจะคลุมผ้าห่มหนาจีวรก็แนบแน่นอยู่กับร่างกาย แต่ความหนาวเย็นนั้นแทรกเข้ามาจากพื้นดินเบื้องล่าง ร่างของท่านเริ่มสั่นเล็กน้อย ท่านยังคงนั่งสมาธิท่ามกลางอากาศเย็นจนเกินจริงนั้น แต่ไม่นานนักสติของท่านก็เริ่มพร่าเลือน ความเหนื่อยล้าความหนาวและไข้อ่อนๆทำให้ท่านเข้าสู่ภวังค์และกลางดึกเงียบสงัด มีหญิงสาวคนหนึ่งมานั่งขดตัวร้องไห้อยู่ใต้กลดของท่าน ผมเธอยาวรุงรังปิดหน้าสวมเสื้อผ้าสีซีด มือของเธอขยุ่มผืนดินไว้แน่นเล็บยาวแหลมเปื้อนโคลน เสียงสะอื้นของเธอดังสะเตือนใจแต่แผ่วราวกับถูกกลืนโดยป่า ช่วยฉันด้วย ฉันยังอยู่ที่นี่ ยังไม่ได้ไปไหนเลย พระอานนท์พยายามถามแต่เสียงของท่านพูดไม่ออก หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้านั้นซีดขาวตาไร้ตาดำ และปากขยับเบาๆว่า ที่ตรงนี้คือที่เขาฝังฉัน ท่านสะดุ้งตื่นทันที เหงื่อเย็นๆผุดเต็มหน้าผาก ถึงจะยังมีไอหนาวแต่แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มลอดมาผ่านยอดไม้ พระอานนท์ไม่ลังเล ท่านหยิบไม้เท้าแล้วค่อยๆขุดพื้นดินใต้กลดของตนเองออก ใบไม้แห้งและดินชั้นบนหลุดออกอย่างง่ายดาย กลิ่นเหม็นอับบางอย่างเริ่มลอยขึ้นมา กลิ่นที่ไม่ควรอยู่ในป่าธรรมชาติ ไม่ถึงคืบที่สามท่านเจอกระดูก กระดูกปลายแขนหนึ่งข้าง ตามด้วยเศษผ้าขาดวิ่นสีซีด และสุดท้าย กะโหลกศีรษะมนุษย์หนึ่งชิ้น ยังคงหันหน้าเอียงเล็กน้อยเหมือนตอนถูกฝัง เบ้าตาลึกโบนั้น หันขึ้นมาทางกลดของท่านพอดี พระอานนท์นั่งพนมมือแน่น แม้ใจจะนิ่งแต่ร่างกายรู้สึกหนักอึ้งอย่างประหลาด โยมถ้าเจ้าติดอยู่ที่นี่จริงๆ ขอให้บุญกุศลที่อาตมาได้สร้างมาทั้งปวง ช่วยให้เจ้าหลุดพ้นจากห่วงนั้นเถิด ท่านนั่งแผ่เมตตาจนตะวันขึ้นสูง และคืนวันนั้นท่านฝันเห็นหญิงสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้ร้องไห้ เธอเพียงยืนอยู่ไกลๆ ยิ้มบางๆให้ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในแสงสว่างจางๆ แต่ความสงบนี้กลับเป็นเพียงช่วงพักสั้นๆก่อนพายุดำคลืบคลาน เพราะในคืนต่อไปเสียงคนเรียกชื่อท่านจะกลับมาอีกครั้ง หลังจากพบกระดูกใต้กลดในคืนก่อน พระอานนท์เริ่มอาพาธหนักกว่าเดิม แม้ท่านภาวนาแน่วแน่ใจไม่ไหวเอน แต่ร่างกายกลับอ่อนแรงหนาวสั่นทั้งที่มีผ้าห่ม ท่านไม่ยอมละธุดงค์กลับยิ่งตั้งใจแน่วแน่ขึ้นไปอีก เมื่อจิตยังไม่สงบดีอาตมาจะไม่ออกจากป่า แสงจันทร์ลับหายอีกครั้งความมืดคราวนี้ไม่ใช่แค่ไร้แสง แต่มันหนักแน่นเย็นเยียบ และเต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง พระอานนท์ฝันอีกครั้งครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม ท่านฝันว่าตัวเองตื่นขึ้นยามค่ำ แงนมองขึ้นไปยังต้นไม้ใหญ่ข้างกลด และที่นั่นมีร่างหนึ่งห้อยต่องแต่งอยู่ หญิงสาวในชุดไทยโบราณ ผมยาวสยายแตะพื้นใบหน้าเธอซีดเผือดลิ้นจุกปาก และที่คอของเธอถูกผูกด้วยผ้าซิ่นเก่าๆ เธอห้อยตัวอยู่บนกิ่งไม้เก่าโค้งหันหน้ามาทางกลดของท่านพอดี แววตาเธอไม่มีความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและว่างเปล่า ท่านเห็นข้าหรือยัง เสียงนั้นกระซิบเบาเหมือนลมพัดผ่าน และทันใดนั้นร่างนั้นก็กระตุกเหมือนของหนักตกค้างกลางอากาศ ท่านสะดุ้งตื่นจากฝัน แต่เสียงกระดิ่งเบาๆยังดังก้องอยู่ในหู พระอานนท์เดินออกจากกลด มองไปยังต้นไม้ข้างที่พัก และพบว่ากิ่งไม้นั้นมีรอยเชือกขาดเก่าๆพันอยู่ มีรอยสึกคล้ายถูกของหนักรั้งมานาน ช่วงสาย มีชาวบ้านคนหนึ่งหาบของป่าผ่านมา เขาเห็นกลดของพระอานนท์แล้วถึงกับหน้าซีด ท่านมาปักกลดตรงนี้หรือ นี่มันที่คนตายท่านไม่รู้เหรอ ชาวบ้านเล่าว่า เมื่อยี่สิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแม่คำเอื้อง ลูกสาวกำนันในหมู่บ้านใจรักชายหนุ่มคนหนึ่งแต่ถูกกีดกัน เธอหนีออกจากบ้านแล้วผูกคอตายกับต้นไม้นี้เอง ในคืนพระจันทร์ดับ ตั้งแต่นั้น ทุกคืนพระจันทร์ดับชาวบ้านจะได้ยินเสียงสะอื้นในป่า และพระธุดงค์รูปใดที่มาปักกลดตรงนี้ ไม่เคยมีใครกลับออกไปได้เลยแม้แต่รูปเดียว พอรุ่งเช้าไปหาก็ไม่อยู่แล้วกลดก็ยังอยู่แต่คนหาย ไม่มีรอยลากรอยเดินไม่มีอะไรเลย ชาวบ้านเตือนให้ย้ายกลดออกจากบริเวณนี้ทันที แต่พระอานนท์ไม่ตอบ ท่านเพียงก้มหน้าแล้วแผ่เมตตาเบาๆ หากโยมยังหลงทางอยู่ในวัฏสงสาร ขอให้เมตตานี้ช่วยนำทางเจ้ากลับสู่ที่ควรไปเถิด ในค่ำคืนนั้นต้นไม้ข้างกลดสั่นไหวทั้งที่ไม่มีลม และเปลวเทียนที่จุดไว้หน้าพระพลันดับลง เช้ามืดวันนั้นท้องฟ้าสีเทาอึมครึมผิดฤดูกาล พระอานนท์ตื่นก่อนแสงอรุณตามปกติเพื่อเดินจงกรม แต่เมื่อท่านก้าวเท้าออกจากกลดกลับพบว่า หมอกหนาทึบลงปกคลุมไปทั่วป่า หมอกนั้นขาวขุ่นหนาแน่นจนมองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือของตนเองที่ยื่นออกไป แสงเช้าก็ไม่สามารถส่องทะลุหมอกนี้ได้เลย ทุกอย่างเงียบเชียบราวกับโลกหยุดหายใจ พระอานนท์ไม่ลังเลท่านเริ่มเดินจงกรมอย่างที่เคย จิตของท่านสงบนิ่งไม่หวั่นไหว แต่ในความนิ่งนั้นมีสิ่งหนึ่งเริ่มแทรกซึมเข้ามา เสียงร้องไห้เบาๆเศร้าสั่นกระซิกซิก ดังมาจากข้างหลัง ท่านไม่หันกลับ เสียงนั้นแผ่วบางแต่ค่อยๆชัดขึ้นและชัดขึ้น เสียงที่เคยอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้เริ่มดังมาทางขวา แล้วก็ซ้ายแล้วก็หน้าท่าน เสียงร้องไห้ราวกับมาจากทุกทิศทางพร้อมกัน ท่านหยุดเดินพนมมือตั้งจิตแน่วแน่ แต่แล้วในหมอกนั้น กลิ่นบางอย่างก็ลอยเข้ามา กลิ่นเหม็นเน่า คล้ายซากศพที่ทิ้งไว้กลางแดด กลิ่นที่แสบจมูกจนรู้สึกจุกในอก แต่ป่ารอบตัวท่านกลับดูเขียวสดชื่นไม่มีสิ่งใดตายไม่มีอะไรเน่า ยกเว้นกลิ่นนั้น และเสียงร้องไห้ก็ยังคงดำเนินต่อไป ไม่หยุดไม่เว้นจังหวะ เหมือนการคร่ำครวญที่ไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักพอ พระอานนท์เอ่ยเสียงเบา หากเจ้ายังมีห่วงหากยังทุกข์จากอดีตก็จงปล่อยเถิด การเกิดการตายเป็นเพียงสมมุติในวัฏสงสาร อาตมาจะอยู่ตรงนี้แผ่เมตตาให้เจ้าจนกว่าเจ้าจะจากไปได้อย่างสงบ ทันใดนั้น เสียงร้องไห้เงียบลงทันที เงียบสนิทเหมือนไม่เคยมีเสียงใดเกิดขึ้น แต่หมอกยังคงอยู่ และกลิ่นเน่ากลับรุนแรงขึ้นอย่างเฉียบพลัน จนพระอานนท์ต้องเอื้อมมือปิดจมูกอย่างเงียบๆ ท่านหันกลับเข้าไปในกลด แต่พอเปิดผ้าเข้าไป ภายในกลดของท่านมีรอยน้ำตาเล็กๆหยดเรียงกันเป็นวง คล้ายมีใครยืนร้องไห้เงียบๆอยู่ตรงนั้น ก่อนหน้า คืนนั้นหมอกยังไม่จางแม้จะถึงเที่ยงวันของวันใหม่ และท่านเริ่มรู้ว่าอะไรบางอย่าง ไม่ได้ต้องการแค่ให้เห็นหรือได้ยินอีกต่อไป แต่มันเริ่มเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ำวันนั้นฟ้ายังมืดสนิทแม้เพิ่งหัวค่ำ พระอานนท์รู้สึกได้ถึงความเงียบผิดธรรมชาติปกคลุมทั้งป่า ไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงลม แม้แต่เสียงของจิตตัวเองก็เหมือนกำลังถูกกลืนลงไปในเงามืดบางอย่าง ท่านนั่งลงบนอาสนะ พนมมือแนบแน่นกำหนดลมหายใจ และเข้าสมาธิอย่างมั่นคง ในห้วงสมาธินั้น จิตของท่านหลุดออกจากรูปกาย ล่องลอยอย่างอิสระเงียบงันและสงบเย็น ราวกับละจากภพสาม แต่แล้วภาพนิมิตปรากฏขึ้น พระอานนท์เห็นตัวเอง ร่างของท่านนอนนิ่งไม่มีลมหายใจ เหล่าชาวบ้านกำลังช่วยกันแบกร่างท่านขึ้นบ่า มุ่งหน้าสู่วัดแห่งหนึ่งในตัวหมู่บ้าน ที่ปลายทางคือเมรุเผาศพ ควันลอยขึ้นจากปล่องเมรุเก่าๆ กลิ่นไหม้เจือไปด้วยความเศร้า แต่แทนที่ท่านจะทุกข์ ท่านกลับรู้สึกนิ่ง และปล่อยวาง จิตของท่านในนิมิตล่องอยู่เหนือเหตุการณ์เหมือนวิญญาณที่เฝ้าดู ไม่ได้เศร้าไม่ยินดีเพียงรับรู้ แต่ก่อนที่เมนจะจุดไฟเผา ท่านได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาชัดเจนราวกระซิบที่ข้างใบหู แต่ไม่มีร่างไม่มีทิศไม่มีต้นเสียง ไม่ใช่ที่ของท่าน กลับไป ทันใดนั้น ภาพในนิมิตทั้งหมดแตกกระจายเหมือนกระจกแตก จิตของท่านร่วงลงอย่างฉับพลัน และท่านลืมตาขึ้นอย่างแรง เหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผาก ดวงตาของท่านยังพร่ามัวจากการนั่งนานหลายชั่วโมง แต่เสียงในใจยังคงก้อง ไม่ใช่ที่ของท่าน พระอานนท์ก้มมองมือตนเอง มือที่เคยรู้สึกมั่นคงบัดนี้กลับรู้สึกเบาราวไร้ตัวตน แต่หัวใจของท่านกลับสงบอย่างประหลาด ท่านรู้ว่าเพียงนิดเดียว หากท่านยอมปล่อยมือจากสติ หากท่านเผลอเชื่อว่าตนควรอยู่ที่นี่ บางสิ่งในป่าจะดึงท่านไว้ตลอดกาล พระอานนท์หลับตา กล่าวคำเพียงสั้นๆด้วยจิตมั่นแน่วแน่ ยังไม่ถึงเวลา ในความเงียบนั้นเสียงกระซิบหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฟังเหมือนอ่อนลงและเศร้ากว่าเดิม ถ้าเช่นนั้นท่านจะทิ้งพวกข้าไว้ที่นี่หรือ เสียงนั้นแผ่วเบาและจางหาย แต่แฝงด้วยความวิเวกในใจจนจับใจคนแม้นแต่ผู้บรรลุธรรม พระอานนท์ไม่ตอบ ท่านเพียงนั่งแผ่เมตตาเนิ่นนาน กระทั่งแสงแรกของรุ่งอรุณพาดผ่านยอดไม้ เช้านั้นหมอกจางกลิ่นเน่าหาย และเสียงนกตัวแรกเริ่มส่งเสียงร้องอีกครั้ง แต่ท่านรู้ทุกอย่างยังไม่จบ รุ่งอรุณของวันที่เก้าหลังจากเข้าป่า พระอานนท์ตื่นขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเศร้าโศกแต่มันคือความสงบที่เกิดจากการเข้าใจ การปล่อยวางและการยอมรับ ท่านเก็บของใช้ผ้าจีวรห่อพระบวช พร้อมออกเดินทางกลับจากป่าไม่มีชื่อ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบกว่าทุกครั้ง ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมไม่มีแม้แต่เสียงแมลง เหมือนทั้งป่าหยุดหายใจเฝ้ารอการจากลา ก่อนก้าวเท้าออกจากชายป่า พระอานนท์หยุดนิ่งหันกลับไปมอง แสงอาทิตย์แรกที่ลอดผ่านใบไม้สาดส่องลงมา ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ท่านเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเย็นชา รูปปั้นพระสงฆ์หน้าตาคล้ายกับท่านเป๊ะๆพระพักตร์นิ่งสงบดุจจะนิพพาน นั่งสมาธิบนฐานหินเก่าๆ รอบฐานปั้นติดป้ายไม้เขียนด้วยตัวหนังสือเก่าแก่ว่า พระอานนท์ผู้ไม่เคยออกจากป่านี้อีกเลย ลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้ ใบไม้ร่วงหล่นลงพื้น และเสียงกระซิบแผ่วๆแทรกผ่านลม ท่านอยู่กับเราแล้วในดินแดนนี้ตราบนิรันดร์ พระอานนท์ยิ้ม น้ำตาไหลซึมออกมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านรู้แล้วว่า ธุดงค์ของท่านจบลงที่นี่ ร่างของท่านค่อยๆ ผ่อนคลาย ความสงบลึกซึ้งแผ่ซ่านทั่วกายและใจ และในที่สุด พระอานนท์กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าไม่มีชื่อตลอดกาล และแล้วเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจาก พระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ